สวัสดีค่ะ งวด 16 ตุลามาแล้วนะคะ รัฐบาลไทย ค่ะ วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพื่อการบันเทิง ขอบารมีปู่พระโพธิสัตว์ ให้ลูกหลานรวยๆ งวดวันที่ 16 ตุลาค่ะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ คำเตือนวิดีโอนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเพื่อการบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะ ขอให้บารมีของหลวงปู่ พระโพธิสัตว์ ประทานโชคลาภให้ลูกให้หลาน รวยรวยนะคะ รวยรวยค่ะ ขอให้รวยรวยค่ะ มีโชคมีลาภนะคะ รวยรวยค่ะ โชคดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ